วันนี้จะพาไปดูสินเชื่อใหม่ในเครือของบุญเติม ที่กลับมาเปิดอีกครั้งตามคำเรียกร้องสำหรับพี่น้องอสมที่อยากผ่อนมือถือ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้วมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยมีข่าวจะมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับสินเชื่อที่กลับมาเปิดให้สมัครอีกครั้งตามคำเรียกร้องของพี่น้องอสมหลายๆคน ที่อยากจะได้มือถือเครื่องใหม่ เอาไว้ส่งรายงานเอาไว้ใช้ส่วนตัว จะด้วยเครื่องเดิมที่เก่าแล้วไม่รองรับแอปเวอร์ชั่นใหม่ หรืออัปเดตไม่ได้หรือจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่ ในตอนนี้ถ้าพี่น้องอสมคนไหนที่ต้องการมือถือเครื่องใหม่ ทางบริษัทที่ให้บริการสินเชื่อนี้ ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกันกับบุญเติมนั่นคือบริษัท First Smart Capital จำกัด ได้เปิดให้พี่น้องอสมเข้าไปสมัครอีกครั้ง ซึ่งช่องทางการสมัครก็จะสมัครในแอป Smart อสม และทำทุกขั้นตอนในแอป Smart อสมเหมือนกันกับรอบที่แล้ว ในรอบนี้เขากลับมาพร้อมกับมือถือรุ่นใหม่ นั่นคือ Samsung Galaxy รุ่น เอ็ม สิบสี่ ห้า จี ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หน้าจอ หกจุดหก นิ้วพร้อมกล้องหลัง สาม เลน มีให้เลือก สอง สีคือสีฟ้าและสีน้ำเงินค่ะ และในคลิปนี้อ้อยจะเล่าข้อมูลทั้งหมดให้ได้ฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสินเชื่อเงื่อนไขการสมัคร เอกสารขั้นตอนการสมัคร วิธีเช็คสถานะและวิธีจ่ายเงินคืน อ้อยเชื่อว่าใครที่ฟังคลิปนี้จบ สามารถกดสมัครได้เองไม่งงแน่นอนค่ะ เริ่มต้นที่การคิดดอกเบี้ยจะคิดดอกเบี้ยลดต้นลดดอกอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การผ่อนจะให้เลือกผ่อนตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบแปด เดือน ถ้าเลือกผ่อน สิบสอง งวดจะได้ผ่อนเดือนละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าใครที่อยากผ่อนยาวออกมาอีกสักหน่อย สามารถเลือกผ่อนที่ สิบแปด งวดจะได้จ่ายเดือนละ สี่ร้อยสิบ บาท ต่อไปมาดูที่เงื่อนไขการสมัครกันค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ หก ข้อคือ หนึ่ง อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี สอง ต้องมีอายุงานอสมตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป สาม ไม่อาศัยและประกอบอาชีพในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ คือยะลาปัตตานีและนราธิวาส สี่ เป็นสมาชิกอสมและยังคงสภาพเป็นอสมณวันที่สมัคร ข้อ ห้า ได้รับเงินค่าป่วยการอสมผ่านบัญชีธนาคาร และข้อ หก ประกอบอาชีพที่มีรายได้ เจ็ดพัน บาทขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีรายได้ประจำ เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้จะใช้เอกสารแค่สองอย่าง คือบัตรประชาชนและหน้าสมุดบัญชีธกส ที่ใช้รับเงินค่าป่วยการ คือจะใช้แค่สองอย่างค่ะโอเค คุณสมบัติได้เอกสารครบ ต่อไปมาดูที่ขั้นตอนการสมัครกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป Smart อสม ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดใช้งานเมนูสิทธิประโยชน์ ขั้นตอนที่สองให้กดปุ่มสินเชื่อ แล้วกดที่ปุ่มผ่อนมือถือ หลังจากนั้นให้กรอกข้อมูลและแนบเอกสารที่เตรียมไว้ให้ครบ ขอย้ำนะคะว่าขั้นตอนนี้สำคัญ ให้กรอกข้อมูลและแนบเอกสารให้ครบ เพื่อช่วยอนุมัติสินเชื่อได้เร็วขึ้น และขั้นตอนที่สาม เพื่อให้ท่านสะดวกในการชำระค่างวดในแต่ละเดือน ให้ผูกบัญชีธกส.โดยกดที่ปุ่มผูกบัญชี เพื่อเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกผูกบัญชีกับธกส.ก็ยังมีช่องทางอื่นในการชำระค่างวดเดี๋ยวอ้อยจะเล่าให้ฟังค่ะ โอเค เมื่อสมัครเสร็จแล้วต่อไปมาดูวิธีเช็คสถานะกันค่ะ โดยจะสามารถเช็คสถานะได้จากสองช่องทางค่ะ คือเช็คในแอป Smart อสม โดยกดที่ปุ่มสินเชื่อแล้วกดปุ่มตรวจสอบสถานะ วิธีที่สองคือการเช็คสถานะผ่าน ไลน์ โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ หรือค้นหา ไอ ดี ไลน์ เอส เอฟ เอส Capital และหลังจากที่ท่านสมัครไปแล้ว เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบให้ตามคิวค่ะ ก็ให้เราเข้าไปเช็คสถานะดูเรื่อยๆนะคะ ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว ถ้าได้รับอนุมัติ ในรอบใหม่นี้เขาจะส่งมือถือไปให้ท่านถึงที่บ้าน พอถึงวันที่ต้องจ่ายค่างวดนอกจากผูกบัญชีกับธกส.อย่างที่อ้อยได้บอกไปแล้ว ยังมีช่องทางที่ท่านสามารถชำระค่างวดด้วยตัวเองถึง ห้า ช่องทางค่ะ คือ หนึ่ง จ่ายที่ตู้บุญเติมเลือกเมนูจ่ายบิล จะยกเว้นตู้หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้จะจ่ายไม่ได้จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบ บาท ช่องทางที่สอง จ่ายที่เคาน์เตอร์เซนเพย์ ซึ่งอยู่ในเครือของเซ็นทรัลค่ะ คือ Family Mart Top Central Robinson เป็นต้น ช่องทางที่สาม จ่ายที่เคาน์เตอร์ Big C เช่น Big C Big C Mini เป็นต้นค่ะ ช่องทางที่สี่ จ่ายในแอป Smart อสม เข้ามาที่เมนูสิทธิประโยชน์ เลือกเมนูสินเชื่อ กดปุ่มชำระสินเชื่อจะได้ point ด้วยค่ะ สิบ point มีค่าธรรมเนียม ห้า บาท และช่องทางสุดท้าย จ่ายผ่านแอปธกส เคาน์เตอร์ และก็ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อผ่อนมือถือซัมซุงที่กลับมาเปิดให้สมัครอีกครั้ง อ้อยคิดว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านค่ะ สำหรับใครที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถกลับไปย้อนดูได้อีกครั้ง ส่วนใครที่มีคำถาม สามารถแอดไลน์สอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เพราะจะได้คำตอบที่ท่านต้องการและก็ชัดเจนกว่า คลิปนี้อ้อยขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ